อะไรนะหมอหมอบีย้ำทุกทุกครั้งเลยว่า มีหลักฐานว่าหลวงพ่อเป็นเป็นดำริของหลวงพ่อ
คือเอาพูดตรงๆก็คือว่าไม่ได้โอนเงินให้วัด ตัดวัดออกแล้วนะ
ให้หลวงพ่ออืม
แต่โอนให้หลวงพ่อ
อืม
หวยจะไปออกที่หลวงพ่อแล้วนะ
อืม
แล้วเงินนั้นหลวงพ่อใช้อะไร หนึ่งนะหนึ่งประเด็นนะหนึ่งประเด็นอ่าสองคือ เวลาไปเบิกผมมอบอำนาจนะครับผมไม่ได้ไปเบิกเอง ผมให้เลขา
อืม
แล้วไปอยู่กับเลขาลดเอ่อซองไปอยู่กับเลขานั้นเท่าไหร่อะไรยังไงนู่นนี่นั่นดูเข้าใจใช่ไหม
ไม่รู้ เข้าใจ
มิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้แบบอ่ะมีตัวละครเพิ่มแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะพี่ก็ต้องแบบอ่ะอยากจะขยี้ไอ้ตรงพวกนี้มากแต่ว่าเวลามันไม่ได้จริงเพราะว่ามันยังมีประเด็นที่สังคมแบบในโซเชียลเนี่ยก็ใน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 เฟซใน
อืม
YouTube อ่ะก็ยังแบบถามเอาประเด็นนั้นเอาประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าเราจะเก็บประเด็นไม่หมดในเวลาที่มันจำกัดแต่ว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกว่า
อืม อืม
โหลวะเข้าใจปะ
อืมใช่อย่างปามาไป
หมอบีเป็นคนไม่ตายมาอยู่แล้วหนูเขาเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว
เออแต่ปามาไปสะดุดตรงประเด็นที่ที่แจ็คถามมาว่าเนี่ยมีคนถามเยอะแยะเลยว่ามีเคยดูดวงตัวเองบ้างไหม
อืม
แล้วเขาก็ไปโบยแจ็คว่าผมก็ไปช่วยพี่แจ็คมา อันนั้นรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมตอบแบบนี้
อ่าอ่าไม่หรอกอันนี้อะไรเรื่องก็เป็นเรื่องของเขาอาจจะสนิทกันอะไรพี่ไม่รู้ไงเข้าใจปะ
อืมอืมอืม
เออ อืมทีนี้เอ่อเหนือสิ่งอื่นใดคือมันวันนี้เท่าที่ฟังก็คืออ่าหวยจะไปออกที่วัดพระบาทน้ำพุและจะไปออกที่หลวงพ่อจะไปออกที่เลขาทีเนี้ยมันก็ต้องอยู่ที่ตำรวจว่าตำรวจอาจจะไปสอบเส้นเงินจะไปสอบอะไรยังไงถูกไหมเอ่อหลักฐานนั้นมันสำคัญคือวันนี้เท่าที่ฟังเอ่อหมอบีหลวงพ่อมันคนละทิศอยู่
อืม ใช่ เนอะ
อ่ามันคนละทิศ
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนพี่หนุ่มก็พยายามถามอ่ะ
พอมันคนละทิศแบบนี้สิ่งสำคัญคือมันอยู่ที่ตำรวจแล้วว่าตำรวจเส้นเงินยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม เหมือนพี่หนุ่มถามว่าอืมตอนนี้หลวงพ่อกับที่หมอบีพูดอะไม่ตรงกันนะแต่เขาบอกว่าตรง
เออเขาบอกว่าตรงแต่เพียงแต่ว่าใช้คำพูดไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อืมอืมอืม
อืม
ใช่คือคือเอ่อเดี๋ยวหลายคนบอกพี่หนุ่มยังถามไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่อันนี้ต้องขอโทษทุกคนเพราะเวลามันเราไม่รู้เวลามันจวนเจียนเวลาน้อยแล้วเราไม่รู้ว่าตำรวจจะเรียกเขาเมื่อไหร่มิฉะนั้นเราก็พยายามจะให้มันครอบคลุมไอ้ประเด็นที่มันเป็นเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากจะนั่งขยี้กันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เวลา เออ อืม เนาะ อืม
เอ่อสังเกตสิวันนี้มดดำจะพูดน้อยมากนะปกตินี่คือรายการมดดำนะ
ใช่
หนูสังเกตไหมปกตินี่คือนี่คือรายการมดดำแต่ว่ามดดำวันนี้เอาก็ถามแหละแต่ก็พูดน้อยมาก
จริง เออก็อาจจะด้วย
จริงๆ
ป้องกันข้อครหาทั้งหลายด้วยไหม
ก็ก็ขนาดมดดำถามน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคือมันก็มีคนมานู่นนี่นั่นแหละซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเอ่อมดดำก็สนิทกับหมอบีจริงๆเข้าใจปะมดดำก็สนิทกับหมอบีจริงๆถามว่าพี่
อืม อ่ารู้จัก อืม อืม
ก็ไปทำกิจกรรมกับหมอบี
หรอ
หนูพี่เป็นคนไปนั่งไลฟ์สดเพื่อ หาเงินเข้าวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
พี่หนุ่มจะต้องไปสอบปากคำด้วยไหมคะไปให้การไหมคะ
ไม่ไม่ไม่หรอกโอ้ไม่มันไม่ถึงพี่หรอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอืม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 นั่นแหละเออนั่นแหละพี่ก็พูดได้แค่นี้ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือมันอยู่ที่ตำรวจแล้ว
เออ อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืมอืม
ตำรวจต้องไปไล่เส้นเงินตำรวจต้องไปเรียกมาสอบปากคำอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่เออ
อืม อืม
อืม
แต่วันเนี้ยเมื่อกี้ที่เอบอกอะก็คือ หมอบีเขาก็เอาเอาเอกสารไปแบบเยอะมากแล้วก็นั่งเซ็นทีละแผ่นทีละแผ่นทีละ
ใช่คือคือประเด็นสำคัญที่พี่พยายามถามเรื่องเอกสารเพราะว่า
อืม
เอ่อเอกสารที่ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหมอบีเอาไป ชี้แจงกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมันคือปีหกหก หกเจ็ด หกแปด สามปี
อืม
ที่เงินหายไปห้าล้านถูกไหมแต่แต่ว่าเอ่อ
อืม
ทาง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 วัดพระบาทเนี่ยก็คือเอาไปแค่สามปีแต่หมอบีเนี่ยเข้าไปตั้งแต่ปีหกสอง
อ่าฮะ
และไอใจฟ้าประทานพอ อะไรนะประชานาถอะไรนั่นน่ะ
อืม
มันถูกตั้งมาแล้วถูกไหมมันถูกตั้งมาแล้วพอมันถูกตั้งมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีหกสองนะ
อืม เออ
พี่ก็เลยต้องถามว่าไปกองปราบเอาปีไหนไปเขาก็บอกเขาเอาหกสองไปนะ
เออเพราะตอนแรกเหมือนเหมือนเหมือนลือกันไหมว่าเอาหกเอาไปแบบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเขาเอาเอาเขาบอกแล้วว่าเขาเอาไปตั้งแต่ปีหกสองเอกสารตั้งแต่ปีหกสองเลยในการเบิกจ่ายซึ่ง
อืม
เขาให้หลวงพ่อไม่ได้ให้วัด
อืมประเด็นเนี้ย
มิฉะนั้นก็ต้องตัดประเด็นตรงนี้ออกไปเลยเพราะเขาบอกแล้วเขาให้หลวงพ่อแล้วเขามีเอกสารเป็นดำริของหลวงพ่ออืม
อืม แล้วแล้วที่บอกว่า หลวงพ่อห้ามใช้ชื่อวัดห้ามใช้ชื่อหลวงพ่อไปพูดอ่ะ
คือหลวงพ่อให้ไปปิดบัญชีถูกปะหลวงพ่อเนี่ยอ่ะพอเข้าไปเคลียร์เขาไม่ได้มีนะมีบอกนะว่าจะต้องแบ่งเจ็ดสิบสามสิบหมอบีบอกแล้วไม่เคยมีนะ
อ่ะฮะ อืมไม่มี
ไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหน
อืม
ไม่มีเออถูกไหมไม่มีแต่ทีนี้เนี่ยเอ่อไอ้เรื่องเจ็ดสิบสามสิบอะไม่มีส่วนเรื่องที่จะต้องปิดบัญชีใจใจอะไรนะใจฟ้าใจอะไรสักอย่างอ่าใจฟ้าเอ่ออาทาอะไรฤนาถอะไรเนี่ยพี่ก็จำไม่ค่อยได้นั่นแหละ
อ่า ฟ้า อืม เออ
คือหลวงพ่อสั่งวันที่สามสิบวันที่หนึ่งเขาเข้าโรงพยาบาล
อ่ะฮะ อืม
มันเลยปิดไม่ได้เข้าใจปะ
ยังไม่ทันได้ไปทำป่วยซะก่อน
อ่านั่นแหละยังไม่ทันก็คืออ่ะไปก็ก็ก็เขาป่วยซะก่อนเลยยังไม่ได้ไปปิดอืม
อืม
ถูกไหมล่ะอืม
อืม เอออ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็พอเข้าใจได้ แล้วอีกบัญชีหนึ่งอ่ะที่เขาทำใหม่อ่ะ เป็นใจฟ้าเหมือนกันแต่เป็นคำหลังไม่เหมือนกันอ่ะ
อ่ะอันอันนี้คือเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมิฉะนั้นเขายังดำเนินการอะไรไม่ได้ถูกหนูเข้าใจไหม
อืมเรื่องบัญชีเออใช่
เออเออเรื่องบัญชีเรื่องเงินเรื่องแบงก์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าพี่อ่ะโอเคถ้าถ้าโดย
ขึ้นมา อืม
timing โดย timing อ่ะก็พอเข้าใจได้ เรื่องของบัญชีนะโดย timing ก็พอเข้าใจได้แต่โดย timing เรื่องของการเปิดบัญชีเพื่อเออเป็นชื่อตัวเองแล้วเอาเงินสดไปให้อ่ะมันก็ดูเออมันก็ดูไม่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 โอเคเท่าไหร่
อืมดู
อืมเพราะว่าคนฟังตอนแรกก็คิดว่าไออันเนี้ยก็คือเอ่อ
ก็ดูมียังไม่เคลียร์เออ
ให้วัด
เนาะสิ่งที่ทุกคนคิด
คนที่บริจาคเนี่ยตั้งใจบริจาคให้วัด
อ่า
เข้าใจปะ ไม่ได้บริจาคให้หลวงพ่อนะถ้ามาฟังอย่างถ้าเรารู้ตั้งแต่ต้นว่า
เออ อืมอืมอืม
อ่าโอเคไปบริจาคให้หลวงพ่อ อืมก็ยังเอ๊ะฉันจะบริจาคดีไหม แต่คนทุกวันนี้ที่ทำคือตั้งใจไปบริจาคให้วัด
อ่า ให้วัด
พระบาทน้ำพุเพื่อไปช่วยเหลือทำกิจกรรมต่างๆมันต่างกันนะอันนี้มันต่างกันในการบริจาคของคน
อ๋อแต่ ก็ วัตถุประสงค์ไม่ตรงกัน
ถูกไหมถูกไหมคือถ้าสมมติว่าอาส่งเลขบัญถ้าพี่บอกว่าพี่อยากทำบุญให้กับวัดพระบาทน้ำพุ
คน อืม
หนูส่งบัญชีเลขวัดพระบาทน้ำพุมาพี่รู้สึก
อ่า
happy เพราะฉันได้ส่งตรงไปมูลนิธิวัดพระบาทน้ำพุ
อ่า อืม
แต่ถ้าพี่บอกว่าพี่อยากทำบุญวัดพระบาทน้ำพุ
อืม
เอ่อคุณส่งมูลนิธิใจฟ้าอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
อ่า
เราเข้าใจว่าเป็นของวัดพระบาทน้ำพุแต่มารู้ทีหลังว่าอ้าวอันนี้มันไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุนี่ว่าอันนี้มันคือ
อืม ช่องหลวงพ่อ
ของ ของของของไอ
ของหมอบี
มูลนิธิโดยคุณหมอบี
อ่า
แล้วหมอบีมีสิทธิ์ที่จะเบิก แต่สุดท้าย
แต่เพียงผู้เดียว
อ่ะเข้าใจป่ะเอาเราก็ยังแบบเอ๊ะกันขอเลขบัญชีมูลนิธิวัดพระบาทน้ำพุดีกว่า
เออ อืม
เผอิญว่ามันไม่รู้ไงเข้าใจป่ะอืม
อืมเออประชาชนไม่ไม่ได้รู้ในขั้นตอนประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าให้วัด
ก็ทุกคนก็วันนี้ก็มาฟังก็จากปากก็จะแบบอ้าวตกลงฉันไม่ได้ให้วัดเหรอฉันให้หลวงพ่ออ้าวเข้าใจป่ะ
ประชาชนอืม ให้หลวงพ่อ
มันต่างกัน
เออ
นะมันต่างกันถึงบอกไงบอกว่า งานจะเข้าวัดพระบาทน้ำพุพรุ่งนี้อย่างแน่นอนจ้ะ
เนี่ยแน่นอนเออ
นักข่าวไปรอได้เลย
แล้วอ่าแต่ว่าอ่ะหมอบีในฐานะที่เขาอยู่ตรงกลางอ่ะเขาก็จะมีความผิดด้วยไหมอ่ะในเมื่อตอนแรกเหมือนเวลาเวลาที่บอกบุญน่ะก็บอกว่าวัดพระบาทน้ำพุ
ไม่พี่บอกเลยอันเนี้ย ตำรวจอย่างเดียวเลย
ตำรวจจะเป็นคนตอบเนาะ
ตำรวจจะเป็นคนตอบเพราะว่า
อืม
ไม่ใครจะมายอมรับว่าผิดหนู
อ่ะอันนี้ใช่อืม
ใครจะมายอมรับว่าตัวเองผิด
อืม
ก็ต้องมีเหตุผลต่างๆนานามา support แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเส้นเงินวัตถุประสงค์ของบัญชีอ่ามีดำริจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เนาะ อืม
อ่าถ้ามีดำริจริงอ้าวเขาก็โอ้โห
อ่า
จบเลย แต่ทีเนี้ยเงินเงินที่ไปเข้าหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่ออ่าเงินเป็นบัญชีส่วนตัว อ่าหลวงพ่อจะไปใช้จ่ายอะไรก็ได้จะไปซื้อที่ดินนู่นนี่นั่นอันนี้ก็คือบัญชีส่วนตัวถูกปะ
อืม อืมอืม อืม
อืมมันต้องไปไล่ดูไงว่าไอเนี้ยมันคือเขาบอกว่าให้บัญชีหลวงพ่อก็หลวงพ่อจะไปใช้อะไรก็ได้อะ
อ่าก็เหมือนเหมือนคดีพระที่ผ่านมาที่บอกว่า
ถูกถูกไหม
เงินถวายวัดกับเงินถวายพระคนละคนละส่วนคนละกระเป๋า
มันก็ต้องไปดูมันก็ต้องไปไล่ดูหลักฐานไงถูกป่ะมันก็ไล่ต้องไปไล่ดูหลักฐานอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
บ้านเบิ้ลอะไรเขาก็ยอมรับว่าเป็นบ้านเขาจริงไงบ้านที่สร้างสีดำๆอ่ะ
เออ เออ
เออก็ใช้งบประมาณสามสิบบวกลบ สามสิบล้าน
ปิด ยังไม่รวมตกแต่งใช่ไหม
ยัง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 ไม่รวมเขาถึงใช้คำว่าบวกลบไงอืม
อ่า
ถูกไหมก็เขาก็บอกว่าเป็นเงินเขาอะ
เออ เออ
เพราะว่าเพราะ
อันนั้นเขาก็ชี้แจงใช่ไหมคะว่าเงินเนี้ยเวลาเขาไปทำพิธงพิธีแล้วก็มีคนใส่ซองให้อ่ะ
เอาหนูเอาพูดตรงๆนะ
อืม
คนให้อะ ก็มีให้แบบ
อืม
หลักเยอะเหมือนกันนะพี่บอกเลย
อืม
ซึ่งในความรู้สึกเรื่องเรื่องคนที่ ที่ให้หมอบีในจำนวนที่เป็นเลขหลักเจ็ดหลักหลักล้านอะ
อืม
แล้วทำให้เขามีเงินพี่คิดว่ามี
ก็เชื่อได้อันเนี้ย
อ่าอ่าอ่าใช่ก็เชื่อได้
อืม เออ
เข้าใจปะเรื่องบ้านสามสิบล้านอะระดับระดับหมอบีอะพี่มีความรู้สึกว่าเขาหาเงินได้
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเอาพูดง่ายๆเนาะ เออ หมอดูบางคนตอนเนี้ย หมอดูบางคนตอนเนี้ยที่แบบอ่าตอนไม่เป็นกระแสค่าดูหมอเนี่ยห้าพัน
อืม ตอนไม่เป็นกระแสนะ
ตอนไม่เป็นกระแสหมอดูบางคนทั่วไปนะมันจะมีหลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยก็ห้าพัน
เออใช่ใช่
ดังขึ้นมาเนี่ยดูชั่วโมงละหนึ่งหมื่นบาท
โอ
อ่าหนูเท่าที่พี่รู้
้ แพงกว่านักจิตอีก
อ่าหนูที่ดังๆเนี่ยดูขั้นต่ำเนี่ยดูชั่วโมงละหนึ่งหมื่นบาทนะที่ดังเนี่ยวันหนึ่ง
เออ พี่หนุ่มเคยดูไหมชั่วโมงละหมื่นเนี่ย
อ๋อพี่ไม่เสียตังค์จ้ะ พี่ก็ไปหาดูฟรีจ้ะ
อะไร ดูที่ฟรี
เออหรือเสียแบบร้อยสองร้อยอะไรห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเก่งเข้าใจไหมมิฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเขาดูเท่าไหร่เขาดูประมาณสัก
อืมอืมอ่าอ่า
เอ่อถ้าขั้นต่ำดังๆนะหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งดูไปสักห้าคนวันหนึ่งเขามีรายได้ห้าหมื่น
อืม เออ
ห้าหมื่นคูณกับอาทิตย์คูณกับเดือนหนูคิดว่าตัวเลขอ่ะ เขามีรายได้อ่ะมันจะเท่าไหร่
อ่ะถ้าคิดว่าสามสิบวันทุกวันนะไม่ต้องหักภาษี
นี่ยังไม่อ่ะเข้าใจไหม พี่เลยคิดว่าอ่าถ้าจะมีเงินประมาณหลักสามสิบล้านสี่สิบล้านสำหรับคนที่แบบเออเป็นอินฟูสายนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยาก ขนาดซินแสหลายคนอ่ะไปดูคิดเป็นแสนยังมีหนู
อืม โอ้
ถูกไหมพี่ถึงบอกอืมถ้าดูตัวเลขนี้ประกอบกับตัวรายได้ประกอบกับเอ่อคนที่ตั้งใจที่จะให้เพราะว่าบางคนน่ะเขาได้จริงๆอ่ะสมมติเขาเชื่อว่าเขาได้จริงๆโอ้พี่แสบตา
อืม
เอ่อเขาบอกว่าเขาได้จริงๆเขาได้จริงๆเนี่ย
เออ
แล้วเขาเป็นเศรษฐีอ่ะ
เออก็เชื่อได้
ไอไอเงินที่เป็นหลักเจ็ดหลัก เดี๋ยวนะพี่ปิดอันนี้ก่อน
อืมเข้าใจแล้วทำไมพี่หนุ่มแสบตาคือไฟใหญ่มาก
ใช่ อ่ะโอเค
อืม
โอ้ยพี่พี่เปิดอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดไม่ใช่หรอกเดี๋ยวพี่ปิดอันนี้ก่อน
ก็คือตอนนี้พี่หนุ่มพาทัวร์สตูดิโอที่บ้านนะคะ
นี่คือห้องนอนและเป็นสตูด้วย
เออเลิศอ่ะโหพี่หนุ่มมีมีสองไฟเหรอไฟใหญ่สองอัน
อ่ะโอเคพี่มาอย่างนี้ได้ไหมหนูจะว่าพี่ไหม
ไม่ว่ากุ๊กกุ๊กกูดี
อ่ะคนที่ฟังอยู่ก็อย่าอย่าว่าพี่นะอย่าอย่าอย่าโกรธอย่าโกรธพี่ พี่ขออย่างนี้ละกันพี่จะได้หลับไปเลย
ก็คืออยู่ใน อยู่ในมุมนี้ อ๋อเราก็จะเอเอพี่หนุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
เออถึงถึงพี่ถึงบอกว่าตัวเลขประมาณเนี้ยในการสร้างบ้านสำหรับเขาพี่รู้สึกเฉย
อ่ะปกติ
ๆเข้าใจไหมแต่ว่าแต่ว่าไอ้เงินเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้แต่ถามว่าเขาเอารายได้จากไหนในความรู้สึกส่วนตัวพี่ก็มีคนที่ศรัทธาเขาแล้วให้เขาก็มี
เออ อ่าฮะ อืม อืมอืมอืมอ่ะก็เชื่อได้อันนี้ในมุมนี้ข้อนี้เชื่อได้
อืม เออพี่รู้สึกว่าต้องไปดูเส้นเงินแต่พี่รู้สึกว่า
อืม อืม
ก็เชื่อได้เพราะมีคนก็ให้หลักล้านก็มี
เออ
อืมเพราะเทียบกับสินแสทั่วไปสินแสทั่วไปบางคนไปดูบ้านมหาเศรษฐีแล้วทำให้มหาเศรษฐีเขาแบบได้อย่างที่เขาขอได้อย่างที่เขาหวังอะหนู
อ่าฮะ
การเป็นเงินเจ็ดหลักสำหรับมหาเศรษฐีอะพี่คิดว่ามันคือแบบ
อืม
ก็เหมือนเราไปทำบุญอะ
เนาะก็เขาพอใจที่จะให้
ถูก ถูกพอใจที่จะให้ไงไอ้ตรงเนี้ยพี่ก็เลยไม่ติดใจ
อืม เออข้อนี้ไม่ติดใจพี่หนุ่มมีติดใจประเด็นไหนบ้างที่ที่ฟังจากหมอบีพูดในวันนี้
อืม พี่ติดใจว่าการให้สัมภาษณ์ของหมอบีกับหลวงพ่อไม่ตรงกัน
อืม
นี่แหละ อืม พี่ถึงถามเสมอว่าหมอบีได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของหลวงพ่อไหมหมอบีบอกว่า
อ่า
เอ่อได้ฟังบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคงอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังหมดอะเนาะอืม
อืม
เข้าใจปะ
เออใช่เขาก็คงจะต้อง
เออแต่พี่ก็บอกว่าทำไมไม่เหมือนกันทำไมดูแล้วมันไม่เหมือนกันดูมันไปแบบ
อืม
คนละทิศคนละทางมันยังไงเนาะอืม
อืม เออ
เข้าใจไหมพี่ถึงบอกว่ามันต้องไปดูเส้นเงินไงอันเนี้ยเราไม่ได้พูดถึงว่าเขาแม่นไม่แม่นนะ
เข้าใจ อืม
เราต้องแยกเรื่องกันนะพี่อยากจะบอกให้ทุกคนเรื่องแยกเรื่องของการความศรัทธา
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้อมหมอหมอบีก็จะมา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 ทัวร์ลงอีกคือเราอยากให้แยกระหว่างความศรัทธาในเรื่องแม่นไม่แม่นอันไปเป็นเรื่องความเชื่อส่วนสู่คนของคุณเราไม่ว่าแต่อันเนี้ยต้องแยกว่าอ้าวอันนี้มันคือผิดวัตถุประสงค์ของการใช้เงิน
อืม อ่าฮะ อืม อ่า
เพราะผู้บริจาคส่วนใหญ่ต้องการบริจาคให้วัดพระบาทน้ำพุไม่ได้บริจาคให้ให้ให้คุณหรือหลวงพ่อ
ข้อนี้ อืม อืม
คุณต้องเข้าใจตรงนี้ ไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำก็คืออ่า
อ่า
นี่ไอ้ตัวหลังนี้ อืม
เออ
ไอ้ประเด็นหลังนี้ไม่ได้ไปไม่ได้ศรัทธาไม่ศรัทธามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หนูเข้าใจใช่ไหมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนที่ไม่ได้เคยดูกับหมอบี
อืม อืม
ก็อาจจะบอกเนี่ยอ่าลวงโลกหรือเปล่าอะไรยังไงแต่ถ้าคนที่เคยดูหมอบีแล้วมันตรงเป๊ะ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 แล้วมันได้อย่างที่เขาเนี่ยอ่ะมันก็เกิดความเชื่อและความศรัทธามามันจะไปแบบอ่ะถูกไหม
อืม เออ ไปห้ามเขาไม่ได้เออ
มันถึง ถูกจะไปว่าเขาไม่ได้พี่ถึงบอกว่าต้องแยกกันนะระหว่างความเชื่อความศรัทธานู่นนี่นั่นกับเรื่องของวัตถุประสงค์ของการเอาเงิน
อืม อืม
เท่านั้นเอง
อืม